ป้าเหลียงนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ท่านธนกร โพธิ์ศิลป์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและงบประมาณ และท่านสุจิตรา โขพัฒน์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปครับ
ฟ้อนจั่งซี้เขาว่าพระนารายณ์ออกพรหมสี่หน้า เขาว่าพระนารายณ์ออกพรหมสี่หน้า ฟ้อนจั่งซี้ทศกัณฐ์ลูบนาง มือลูบแก้มลูบคางลูบหลังลูบไหล่ ฟ้อนจั่งซี้เขาว่าควายเถิกใหญ่แล่นเข้าชนกัน กูดึกมึงดัน กูมุกมึงมับ กูตบมึงตับ กูแดกมึงถู แล่นไปขึ้นตีนภูไล่กันลงท่ง ฟ้อนจั่งซี้เขาว่าสาวลงทุ่งแทงกุ้งในหนอง ฟ้อนจั่งซี้ฟ้อนกาตากปีก ฟ้อนจั่งซี้ฟ้อนหลีกแม่เมีย ฟ้อนจั่งซี้ฟ้อนหลีกแม่เฒ่า ฟ้อนหลีกแม่เมีย ให้กะบาดไปแน่ ไม้แง่ลาวนำ ฟ้อนจั่งซี้ฟ้อนเสือออกเหล้า ฟ้อนจั่งซี้ท่าเต่าลงหนอง เห็นตั้งแต่กาดดอง มุกหมู่มุกมับ มันก็มาสวบกับปลาค่อกินสา ฟ้อนจั่งซี้เขาว่าฟ้อนเอาบุญ ตีกลองกินเหล้า ตุ้มเปิดเปิง ตุ้มเปิดตุ้มเปิง ตุ้มเปิดเปิง ตุ้มเปิดตุ้มเปิง มื้อเช้าเปิดเบิ่ง มื้อแลงเปิดเบิ่ง ดึกดึกเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วก็เห็นสีโนนโนน เอามาเทียบใส่โพนหัวนากะบ่ท่อ ฟ้อนจังซี่ย่างข้ามหนองปิง ฟ้อนจังซี่นกเจ้าบินวน ฟ้อนจังซี่ฟ้อนแห้งมันเซินเหลียวหาของกิน แม่นว่าน้อนายสมควรแล้วสิโยก่อนลงก่อนให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมในงาน โสภามันร่ำรวยสุขี โรคภัยอย่ามี มีกะอย่ามาต้อง ท่ารำนี้มีอีกหลายท่า หลานเอามาย่นย่อพอได้ฟ้อนเบิ่งฟัง เบิ่งฟัง พอได้ฟ้อนเบิ่งฟัง สีหน้านวลแคนสวดไว้ก่อนผู้ฟังเอ่ย